พสกนิกรทั่วประเทศพร้อมใจกันจัดกิจกรรมถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผู้บริหารพนักงานและลูกจ้างของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยร่วมบรรพชาอุปสมบท แปดสิบเก้า รูปที่วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ เก้า ธันวาคมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและหลังอุปสมบทจะเดินทางไปปฏิบัติธรรมที่วัดป่าทรัพย์ทวีธรรมารามอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา สำหรับวัดพระรามเก้าจะขยายโครงการบรรพชาอุปสมบทเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลไปจนถึงเดือนธันวาคมปีหน้านะครับหลังจากมีผู้แสดงความจำนงขอบรรพชาอุปสมบทคิวยาวไปจนถึงเดือนพฤษภาคมปีหน้า เช่นเดียวกับที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดจัดพิธีบรรพชาอุปสมบทพระสงฆ์หนึ่งร้อยยี่สิบเก้ารูปที่วัดพระอุโบสถวัดคลองวานพระอารามหลวงเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลโดยมีผู้บังคับการกองบินห้าหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียง
ไปดูที่บุรีรัมย์นะคะ ชาวเรือในจังหวัดบุรีรัมย์นำเรือ สามร้อย ลำ พร้อมใจซ้อมใหญ่พิธีเห่เรือครั้งประวัติศาสตร์ เพื่อให้เกิดความพร้อมเพรียง สง่างามและสมพระเกียรติ ก่อนเริ่มกิจกรรมเห่เรือน้อมเกล้า ปวงข้าพระพุทธเจ้าน้อมแสดงความอาลัย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทัสถิตในดวงใจชาวไทยทั่วล่า ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ ที่ลำน้ำมูล อำเภอสตึกซึ่งกิจกรรมนี้นอกจากจะมีการเห่เรือแล้วนะคะ ยังมีขบวนพาเหรดช้าง สี่สิบ เชือก มีการจุดเทียนถวายความอาลัยและประดับไฟ เก้าร้อย ดวง สว่างไสวริมลำน้ำมูลค่ะ ส่วนนี้นะคะเป็นภาพคณะอาจารย์และนักเรียนโรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์นะคะ สามพันเจ็ดร้อย คน สวมชุดสีขาวดำแปรอักษรเป็นเลขเก้าไทยเหนือรูปหัวใจ และร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี ก่อนกราบถวายบังคมถวายความอาลัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
นี่เป็นแม่ค้าย่านถนนเสน่หานุสรณ์แหล่งการค้าการท่องเที่ยวของเมืองหาดใหญ่นำเสื้อผ้าเด็กจำนวน ห้าร้อย ตัวพร้อมพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชจำนวน สามร้อยเก้าสิบเก้า รูปและแฮมเบอร์เกอร์ สองร้อย ชิ้นมาแจกฟรีทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลครับ